ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยครับกับช่องคนสองเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องได้เตรียมเหรียญที่ จะนำมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ กำลังสะสมเหรียญอยู่ในขณะนี้นะครับว่าเหรียญที่ทางช่องนะครับ ได้นำมานี้คือเหรียญปีพศไหนนะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่หลายๆคนนะครับอาจจะมองข้ามนะครับเรามาดูว่าเหรียญที่ ได้นำมานี้นะครับ จะเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับเราไปติดตามรับชมกับข้อมูลเหรียญ สีทองนะเรียกว่าเหรียญสีทองไม่ใช่เหรียญทองนะครับเหรียญสีทองนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่ได้ลงคลิปวิดีโอไปว่าเป็นเหรียญทองนะครับ ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับเป็นเหรียญ ที่เป็นสีทองนะครับ หรือเนื้อทองเหลืองนั่นเองนะครับ ลองดูว่าเหรียญนี้ มีลักษณะเป็นยังไงทำไม ถึง ทางช่องนะครับถึงได้นำมานะครับให้มิตรรักนักสะสมได้ตามรับชมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะครับหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับ ที่ค่อนข้างหายากในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับ เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญมาดูด้านหลังของเหรียญบ้างครับด้านหลังของเหรียญตรงกลางเหรียญครับ จะเป็นพระเจดีย์นะครับวัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่ง ด้านบนนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยและ ปีพศที่ผลิตก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ที่ห้านะครับของเหรียญหายาก ชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสน ห้าพัน เหรียญนะครับ ถือว่าจำนวนการผลิตไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์ ครับ เหรียญนี้ครับถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับจะมีมูลค่านะครับ ถึง ห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญสีทองนะครับ ถ้าเรามีการขัด ทำความสะอาดนะจะดูเงางามนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับ ขององค์พ่อหลวงนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะเหรียญที่ ปัจจุบันนะครับ อาจจะหายไปนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยมีการใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าห้าสิบสตางค์นะครับส่วนมากจะพบกันพบ ในห้างสรรพสินค้าหรือว่า อาจจะ เป็นบางพื้นที่ครับที่มีการ ใช้จ่ายแบบมีเศษนะครับ อย่าง ราคาเต็มแล้วก็จะมีเศษนะครับ ยี่สิบห้าตังค์บ้างห้าสิบตังค์บ้างนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะ ไม่มีการพกด้วยซ้ำนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์กับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ แต่จะพบกัน <laughs> พบพบใน ในสถานที่ เช่น วัดต่างๆนะครับส่วนมากก็จะเอามาเอาเหรียญประเภทนี้นะครับ มา เขาเรียกยังไงอะ ถือว่า นำมา ทำเป็น กิจวัตรนะเกี่ยวกับ การใส่บาตรนะฮะใส่บาตรเล็กนะครับใส่บาตรที่ ตามวันเกิดนะครับ ส่วนมากจะ พบเห็นกันใน วัดวาอารามนะครับเกี่ยวกับ เหรียญ ยี่สิบห้าตังค์เหรียญห้าสิบตังค์ครับเหรียญเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่หารู้ไหมครับ เป็นเหรียญที่ มีมูลค่านะครับถ้าเป็นเหรียญ ติดหนึ่งในสิบนะครับของเหรียญหายากนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญ ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากที่มีมูลค่านะครับ ก็สามารถมาติดตามข้อมูลกับทางช่องคนสองเหรียญได้เลยนะครับเพราะว่าข้อมูลนี้ก็ได้นำมานะครับจากหลายๆเพจนะครับที่มีการซื้อขายกันนะครับทางช่องก็เลยนำมาฝากมิตรรักนักสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีมาฝากสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ